อู้หมู่นี่คืองามถือว่า
สี่ดอกสี่ดอกงามๆเลยจ้ะ
พูด เป็นแถวลาดป่าเลย <laughs>
บาน สีเหลือง งามเลย เก็บบาน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พบกันเสาร์วันที่ยี่สิบจ้ะพี่น้องแม่นบอกพ่อใหญ่ขอน
แม่น
ที่ยี่สิบมิถุนายนหกแปดจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็เข้าป่าคือเก่าจ้ะ สิโศกสิมานบ่เนาะเมื่อวานนี้ ยายกวนก็ขึ้นมาอยู่เด้อพี่น้อง มื้อใดบ่ได้ลงคลิปเนี่ยยายกวนขึ้นมาอยู่แต่ว่าหันบ่ได้เฮ็ดเนาะพ่อใหญ่ขอน
แม่นบ่มีเฮ็ดลงเนาะ
แม่นจ้ะ ก็เลย มื้อนี้ก็มาไกลแน่เนาะแถวบ้านพระลานเนาะ
แม่นมาเลาะเบิ่งน้ำพระลานน้ำหยังเนาะ
เอ้า แม่นจ้ะสิโศกสิมานก็จะมาลุ้นนำกันจ้ะ
มายายก่อนก็เห็นละสองดอกบาน เห็ดละโงกขาว
ขาวสองดอกจ้ะ
เอา
เอาโศกสิมานบ่พี่น้อง วันนี้มาไกลแห้ง ทางกะบ่ดีปานใดเนาะ
แม่นฝนตกทางเละ
ถ้าไกลๆก็บ่ออก บ่ได้คลิปลงเลยพี่น้องเอ้ย ดอกสีเหลืองจ้ะ สองจุ่ม ดอกทวนเนาะพี่น้อง เด็ดนี่ อู้ดอกงามๆเลยจ้ะ ตัวนี้ ดอกยังงะนะ พอแล้ว
ยายพ่อแล้วว่าท่านสองดอกสองดอก พูนเริ่มเลยเด้อพี่น้องเอ๋ยละโงก
แต่ว่าอัน ยังบ่งามปานใดเนาะถึงเถาเนาะ
แม่น ผมเฒ่าบ่อยากงาม ละโงกป่าเนี่ย
ถุงขาวจ้ะ
กำลังเริ่มกำลังเริ่ม
อ๋อพออีกแล้ว
พออีกแล้วพออีกแล้ว
สามดอกเนาะ สามจูมจ้ะ
เป็นละโงกขาวเนาะ
แม่น
ละโงกละโงกดง
มันมีไข่มัน
แต่ว่าใครบ่บ่มี
บ่บ่เห็นว่ามันเป็นตองมันหนา
เอาจงลุ้นกันไปเรื่อยๆพี่น้องเลย
สิมานบ่เนาะ
แม่น อ๋อเห็นละโงกเหลืองเนาะบาด
แม่เอาออก
เหลืองเหลืองสุ่มๆ
มันก็ออกหลี
อืม
ออกดอกเดียวเนาะ อู้ถุงเถามันอันนี้เอาออกซะ ออกสีสมจ้ะ
สามดอกเนาะ
สี่
สี่บ่
อืม
บ่เห็น
ไข่ก็มีเลยพ่อใหญ่ขวัญ
บ่
มีเด็กไข่มัน
โอ้เอาไว้เอาไว้
ข้าได้มาเนาะ
แม่นใครมาบ่ได้มากอะ ให้มันเป็นเสื้อเป็นหยังไป
เป็นเสือ
พี่พี่น้องเออ
พี่เด้เด้เด้ไปพ่อ
ใช่ล่ะใช่ล่ะจะบังจะบัง
พี่ไปทางพี่ไปไปทางพี่
เออเอาเอาเอาเก็บเอา
เคลียร์ให้จังเห็น นี่
ใบตองมันหนาแห้งเนาะเอาเก็บมา
เตี้ยดอกหน่อยมันก็มีนะ
เก็บมาเออดอกหน่อยมันจะเอา เออ
อ่ะ
อุ้ยพอดีแกงเลยครับ
อืม ไม่ได้เคลียร์
อุ้ยสุกๆมันมันเลยเด้อ พี่พี่ย่าย่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเตรียมก่อน
ฮะ
ไข่อีกพี่ตอน อุ้ยไข่อุ้ยไข่หมดร้ายหนึ่ง
เออใครมันเอาไว้
ไข่ได้มาเนาะ
อุ้ยนั่นดินั่นดิแม่นบ่น่ะ
ไป
อืม พุ่นพุ่น พุ่น
เออ แม่นอยู่
เก็บอยู่หันเองบางหัน ไปเก็บมึงไปเก็บมึง โอ้ยมือ
มันบาน
บ้านบ่ ไปเก็บมึง เอา บ้านบ่
เออ
อุ้ย เฮ็ดบดดินทองเหลืองบานนี่พี่น้องเอ้ย นี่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  ไปเบิ่งเบิ่งตัวนั้นได้บ่นี่
หลายอีหลี
นี่
เอาเลือกเอา
โอ้ย เอาเอาเลือกเบิ่งได้เลย
หลายอีหลีไง
พี่ พี่ นั่น
อุ้ย บ่ได้ตัวนี้
บ่ได้บ่ได้ เออ นั่น ได้บ่ พ่อพ่อเลือกเอาหุ่นให้เบิ่งตัวหุ่น
บ่เดี๋ยวนี้นี่นี่นี่
เออเออ เออเอา
น่ะ ได้อยู่
หุ่นตัวหุ่นหุ่นท้องดอก หุ่นมันออกเต็มไปหมดเลย
ได้ เออว่าเบิ่งผียังมันเฒ่า
ไปไปไป มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
อ่านให้ลงงมันบานค่ะ มัน
ถ้ามาเมื่อก่อนนี่ ไปทางทางพุ่น
มันบานละโงก
พี่พี่พี่มาเบิ่งทางพี่ เฮ็ดบดดินทองเหลือง โอ้ยมันคือออกคักออกแน่แท้ ดอกทอ
ห่วย มันบ่ทองถึงจะล่าเสือด้วยนี่เนาะ
แน่ทีละคือดอกไงแท้จ้ะวะ พูด เฮ็ดบดดินทองเหลืองหยังคือดอกไง เฮ็ดหยังเหลือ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 งก็มี
อุ้ย
โอ้ยมันเฒ่า
อืมได้อยู่ได้ล่ะพ่อพ่อ
น่ะ ได้อยู่
อืม
นั่น
ตัวนี้บ่ได้ ได้อยู่
เออตัวนั้นได้อยู่ ออกน้ำตอน้ำหยังไปเนาะ
โอ้บ่ได้ดอกแนวนี้
บ่ได้บ่ได้ พี่ พี่แม่นหมดนี่ พี่
บ่แม่นเฮ็ดหัวมันออกอยู่ทางพุ่น
ว่าติล่ะ ได้บ่ อืม น่ะ
ดอกเถาบ่เอาเด้อพี่น้อง มันเถาแห้งก็บ่ไหวเนาะ
แม่น นั่นดิข้างหน้านี่ก็ยังหนุ่มๆอยู่
โอ้ยออกหลายแฮง
นี่
เออจังสิคืออยู่นี่
นี่
หักเอาเลย
พี่เด้พี่เด้ นี่นี่ นี่นี่นุ่มๆเออ นั่น แต่ว่านั่น
อุ้ยนุ่มอยู่เลยล่ะ
นั่นนั่นนั่นบ่เอาดอกเออเอาดอกนั่นเออนั่นคืออยู่นั่น
ว่ามันเฒ่าแล้ว โอ้หลายอยู่มันเฒ่าแล้ววะ
เอาให้ยายก่อนเลาะหาเบิ่งบานเก็บ
อ้าวบ่ทันเนาะ
อุ้ยเห็ดละโงกก็กระบาลดอกหนึ่งพูด
ใส่
นั่นหาเบิ่งเนี่ยเขามีตูม
สองดอก
สอง
เออ
นี่เนาะ หาเบิ่งหาเบิ่ง
ไข่หน่อยหมดนี่แค่นี้ดีจัง
ไข่หน่อยมันอุ้ยมันกำลังสิออกเนาะ
อืม หกที่สมจ้ะอุ้ยหมด
ขอนะ
เอาตรงนี้ก่อน หมดขั้น
อ๋อเก็บไปเรื่อยอยู่เนาะ ยาย เอิ้นหยังอ่ะ พ่อเลยบ่
พอแล้ว
งวด มันคือสิโศกสิมานแท้ เก็บหมองละดอกสองดอกนี่เป็นแถวเลยเนาะ นี่หมู่นี่คืองามถือว่า
สี่ดอกสี่ดอกงามๆเลยจ้ะ
หุ่น เป็นแถวลาดป่าเลย โอ้ย โศกโศกมันหมานเด้อบานพี่น้องเลย เริ่มแล้วเริ่มแล้วบานนี้ เริ่มสิออกกันเด้อพี่น้องเลย เห็ดละโงก
โอ้โหทุดมือ
โงกขาว
งามแห่งดอกงามฮะ
โอ้ยสวยสวยสวยพูด เอาขึ้นกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ว่ายายกรสิเต็มตาบ่
พออีกแล้วจ้ะดอกนี้ก็งามๆเลยจ้ะ นะ ดอกเดียวจ้ะ ยังพอยังก่อน
มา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 
พอแล้วบ่
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
อุ้ยพอแล้วพี่น้อง
เรื่อยๆเรื่อยๆมันมันโศก
อู้
โศกมัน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  ละโงกขาวละโงกสมอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พูด
เออเออหาดอกงามด้วย
โอ้ย
หาดอกด้วยตัว
ห้าดอก
นี่ดิ
หกดอก
เปิดไปอีกบ่
ห่วย
มันมีใครบ่ระวัง
ห่วย เปิดไปตองออก
ระวังมือเด้อ
ระวังอยู่
มันแหงหกแหง เอา
เอาเอา
บาน สีเหลือง งามเลย
เอาโศกโศกมันมันอีกแล้วมื้อนี้เนาะ
แม่น
เริ่มเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ออกหน่อยหูนี่เนาะ
ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมันเด้อพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันว่าเฮ็ดกำลังเริ่มสิออกใหม่
อืม
งวดนี้ว่ามันสิออกหน่อยออกหลายปานใดเนาะใหญ่เนาะ
อืมจ้ะ
แล้วล่ะตาเอาตามาเบิ่งกันนะ
เอาดอกบานออกก่อน กำลังได้แกงกำลังได้แกง
พอได้แกงนะ แกงใหญ่พุ่นแล้ว
ปาดเอาตอนนี้มาเนาะ ขามันเปื่อย อุ้ยปลาก็หกหกเลยพี่น้อง หกแห้ง นี่สิล่ะจะผ่าปลา จะเสือไว้ โอ้ยไว้ไว้ไว้ ไว้ไว้แห้ง ไว้หน่อยไว้หางหนู จะหาอย่างเนี่ยเนาะเฮ็ดเนาะ
นี่เจ้าละบาน
ใส่
เอาเบิ่ง
เอาไปปิ้งป่นเนี่ยพ่อใหญ่พร
จุ่มกูสิมีกูบ่ชัก
เรียกจูม มีอยู่บ่ โอ้ยบาน
นี่เจ้าละบาน
อืม
ผมจะเปิดเบิ่ง เพราะว่าเรื่องเรื่องนี่
เปิดเบิ่งพ่อใหญ่พร
นี่ สองดอก
เอาใบนี้เอามา ใบ
สองดอกทั้งสี่ก็มีอีกว่า สี่ดอก ห้าดอกนี่
ห้าดอก มันก็ยังได้ไข่อยู่เนาะ
อืม
ยังพอได้เก็บอยู่
ห้าดอก พอได้ตื่มกันไปเนาะ
เนี่ยจ้ะ
พอได้ตื่ม
เก็บบาน
เออ ที่ว่าอยากหายากแน่อยู่เนาะ
เนี่ย
เพราะว่ามันกำลัง
ออกบ่หลายบ่คือจังได
ออกดอกถ่วนมันเมื่องวดนี้มันสิออกบ่หลายอ้อเฮ็ดจังได
มันหูทานรุ่นไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง
เพราะว่ามันกำลังเนาะ
อืมทานรุ่นไปเรื่อยๆมันปกติ เดือนนี้เดือนต่อหน้า เดือนกรกฎาเนี่ยเฮ็ดออกหลายเด้อ
มันกำลังเริ่มมาจักแล้ว
อืม
จำปา โอ้โห
เคลียร์มันก่อน
จะขามันมีไข่อีกเนาะ
จ้ะ อืม เบิ่งบรรยากาศจ้ะพี่น้อง ลงจากเขามากะ มา ตามพระลานกะสิ กลับ หาไปเรื่อยๆจ้ะ นี่กำลังได้เฮ็ดแกงเดียวของพี่น้องเอ้ย ออกก็หลาย พาพี่น้องชมบรรยากาศก่อน บรรยากาศในพระลาน พระลานหิน ต้นคอยได้พี่น้องนี่ มันเป็นยาได้นี่ต้น ไปพิษกระบูนพิษยังไง นี่ ก็คอย อุ้ยมีหมาคนนี้ ไอ้คอยขี่รถมา ในพระลานก็บ่ออก ได้เฮ็ดสองพันดอกในพระลาน เดี๋ยวกงห่างเลยพี่น้อง เอาห่างก่อน ยามมันออกนี่ จะออกลายดอก ยามมันออกอะ แต่ว่ามื้อเช้ายายก่อนมาหาแล้วนี่แถวนี่ ได้สองสามดอก ขี่รถกลับละบานพี่น้อง หาเมื่อน้ำทาง ตาเนี่ย เพิ่งคาละจ้ะ ตั้งออกนิดหน่อย เพิ่งเตะจ้ะ หาแถวนี้ยังไม่มีพอดอกนะพ่อยังก่อน
โอ้ย บ่นี่ หาบ่มาไฟมากินตัว
แถวนี้ หาแถวส่วนนี้แห้งบ่มีจ้ะพี่น้อง
น้องเหลือบ่นี่คุณบ่ละบ่จัก
หาหยาแข้งเห็ด
นี่นี่เบิดก็ว่าบ่เป็นหลัก
ออกก็หลายเด้อพี่น้องเห็ดนี่
ออกแล้วออก
รอ รอไปอีกรอไปอีกเรื่อยๆจ้ะ
เบิ่งเฮ็ดเด้อ ซ่อมมือไฟไป
เนี่ยเอาไปเบิ่งเห็ดก่อน ไปก่อนนะคือเบิ่งไฟ ไฟมากินดู มันยังบ่ โอ้ยเนี่ยต้นไฟมันเบิดเลยตัวนี้เด้ ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เดี๋ยวได้พี่น้อง ไปเบิ่งเห็ด
เบิดเลย
ไปเบิ่งเห็ดมันทามัน ออก หน่อย ขึ้นเขาสองลูกสามลูกจ้ะพี่น้อง มาเขาลูกนี่แห้งบ่มี มีพ่อดอก เราบ่มีได้เฮ็ดผง เฮ็ดอีหยังเฮ็ดพี่เบียร์ หมองนี้ค่อยออกให้ละโงก บ่มีเลย บ่ออกเลย โอ้ยอยู่นี่ออกแต่ดอกใหญ่ๆได้อยู่นี่ บ่ออกบ่ออกพญาพรเลย บ่ ถุงหันนี่อยู่ อืมถุงใส่เขานั่น เก็บไฟตัวบาน เฮ็ดกระแกงหนึ่ง
ไฟก่อนบัด
บ้านก็มาจ้ะพี่น้อง ก็บ่ได้เฮ็ดก็ได้แกงหนึ่งนะก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นี่พ่อพรเอาไฟก่อน ต้นนั้นแห้งหน่อยใหญ่ตัวมันยังอยู่บ่ อ่ะต้นนั้นมัน
โอ้โห แต่ว่าต้นนั้นบานเลยล่ะ เด้อเอามาซีมึงเด้อ
เออ เออมันยังยังอยู่ มาหน่วยมาใหญ่เนาะ หาไปสิพี่น้องเอ้ย เห็ดก็บ่ออกหลาย บ่ต้องเอาเอาเอามาเลยเฮ้ยบ่ต้องสิมาซิมดอก เอาใส่ถุงมาโหลด เออ ตัวนั้นบ่แม่นสิย่างอยู่บ่ตัวนั้นที่หน่วยมันงาม แต่ตัวนั้นนั่นติ มันเริ่มสุกแห้งแล้วเนาะ
ลิงมันบ่พอ
ลิงบ่พอหันลิงพอนี่วะ บ่ยัง ไปเบิ่งตัวนั้นก่อนเด้อ เบิ่งตัวนั้นก่อน เอาเห็นเห็ดเก็บเห็ดถิ่ม เห็ดหยังเห็ดพี่เบียร์ สิ่งว่าเก็บถิ่ม แค่นี้ก็บ่ได้เห็ดละโงกแดงเนาะมันบ่ออกปีนี้เนาะ มันออกไปจักแล้วมันบ่ได้มา อืม ไปได้แกงหนึงอยู่จ้ะ แกงกินบ่เบิดดอกพี่น้องแต่ว่ามันถึงบ่ได้หลาย ถ่ายบรรยากาศในป่านี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่งนำแน่ ปลาตัวอัน ไปมื้อเช้านี่ มันบ่บานก็สิได้ แกงใหญ่เติบอยู่พี่น้อง มันบานเฮาก็บ่เอาเนาะมันมันบานแบบว่า บานอ่อนแห้งเลยนะ ตัวนี้มันแข็งพอพอแล้วเก็บเอาอยู่ โอ้ยังอยู่พยาควันมาเอาตัวนี้พยาควัน เออ ตัวนี้จังหน่วยงามยังยังอยู่ เขาลูกนี้ออกก่อนออกออกเป็นมือ นี่มาเอาอยู่นี่นี่โอ้ ตัวนี้ หน่วยงามเด้ มันสิเหรอพี่น้องพุ่นหน่วยมัน พุ่น หน่วยงามแห้งเด้พุ่น สุกแห้งล่ะ เอาไปกินกับแก้วผง เอาตัวจอง โอ้ยยังไรยัง
ติล่ะ หน่วยสมบูรณ์บ่
ไม่ โอ้ยหน่วยงามแห้ง
นี่สองถุง
ไปซองถุง
โอ้ยหน่วยมันเนี่ย
ใส่กระตาดิ เออ ยุ่งไร เฮ็ดก็ได้แกงหนึงจ้ะพี่น้อง เนาะมีขวานครึ่งกระตา
ครับ แม่น
บ่ถึงเครื่องปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าก็ดีแกง แกงกินบ่หมดละ
แต่ว่าตัวนี้หวาน
บ่
หวาน สิมึงบ่เชื่อ
เอามามึง
หวานกินกับเขาก็ได้
อ่า อืมหวาน หวานรวมเนาะ อ่ะ ครับ
ไปบาน
ครับ มาแล้ว ปลาแถวนี้เฮ็ดบอกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแถว เก็บที่แหลกพุ่นเลยเนาะ พอได้แกงหนึ่ง เฮ็ดเพิ่งเขาจ้ะ แกงได้อยู่ดอก เหลืองจ้ะ พอแล้วจ้า สองจุ่มเนาะ
สามจุ่ม
เออสามจุ่ม แต่ว่าจุ่มบ่ใหญ่ โอ้เห็นหัวนี่ขึ้นดอกบ่ใหญ่ว่ะ เปื่อย
ฝนเล็งแห้งหน่อยมันทุ่งเถ่ามันจะเปื่อย
เดี๋ยวไปถ่ายหอยหันเลย ไปลงไปนี่ก่อนไปเบิ่งเฮ็ดก่อน หกเหลืองจ้ะ ออกดอกเดียว สองดอกจ้ะ หมูหมูใหญ่จ้ะพี่น้อง หมูนี่หน่อย ดอกหนึ่ง น้อยหนึ่ง เก็บเห็ดอยู่ เก็บเห็ดอยู่ สามดอกจ้ะ ออกหมูหมูใหญ่ ออกอีกแล้วจ้า ออกทุกสองหมองละดอกสองดอกเนาะ
แม่น
ใครก็บอกหรือว่า
ออกเฮ็ดแนวนี้เปื้อนดินเนาะ
อืม
ทุกครับ นี่อีกบ่ บ่ก็จะแม่นไข่ทันที
มาพี่น้องมาสรุปยอดใดของเฮาจ้ามื้อนี้ นี่เฮ็ดเครื่องกระต่ายล่ะจ้ะพี่น้อง บ่ไกลเครื่องมาได้ดอกเนาะ
เกือบครึ่ง
เออเก็บเครื่องไปบ่เครื่องปานไหนเก็บเครื่องไอ้เกียงใหญ่หนึงอยู่จ้ะ
ถือว่าบ่ขาดแรงขาดง่ายเนาะ
เป็นเห็ด แม่นเป็นเห็ดละโงกขาวกับเหลืองล่ะจ้ะพี่น้อง สีส้มนั่นล่ะเอาก็ได้มาเอาบักไฟเนาะ
แม่น
มาแวะหาเห็ดล่ะพี่น้องมันบ่ออกก็เลยเอาบักไฟมากิน
ไปก็ได้ตาหนึ่งเนาะ
เอา แม่นคลิปนี้ก็สิลาพี่ละน้องนี่เนาะ
แม่น
ก็ถือว่าหมานี่ดอกจ้ะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ยายกรก็บ่ค่อยได้ลงคลิปจ้ะพวกนั้นบ่แม่นว่าบ่ได้มาหาเห็ดได้พี่น้องมาอยู่แต่ว่ามันบ่ได้นะนะก็เลยบ่ได้ลงคลิปเนาะพ่อใหญ่คอน
แม่น
ก็ คลิปนี้ก็สิลาพี่ละน้องนะจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้าคลิปนี้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ไปบ้านกลับบ้านเฮา